วันนี้อยากจะคุยรเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับนี่คือเหตุผลที่เอเจลประสบควาสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเอเจลนั้น,น, e น,นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกและก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมตะเป็นผลิตภัณฑ์ของเอเจลครับ คนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถ,ถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นเป็นอวีวาตกโรคนะครับวัณโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมาพาตนะครับ และโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิตผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง6เดือนเท่านั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทําเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้แต่ทํำยังไงล่ะครับวิธีง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิต5ข้อข้อที่1เลยครับต้องออกกาลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงทุกทุกวันครับข้อที่2นะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละ8ชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึง8ชั่วโมงนะครับ อันที่สามครับอากาศบริสุทธิ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้อากาศบริสุทธิ์ทุกทกวันฟันดิเศครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทําได้จะไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบันอันที่5้าครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆแล้วเลือกผักผลไม้หลากสีเอาเป็นว่า5สีกินทุกวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมาก ก็วิธีการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วไปก็อยู่3แบบครับแบบเม็ดซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ําแล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์แอนตี้อาจิ้งมีดิซีนต้องกินประมาณ1 5บหถึงสาถึงสีเม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้อันที่2ครับผงล่ะ อาจจะดูดีขึ้นนะครับแม้มันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่3แบบน้ําเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วอยากกินเล็กขวดพกพาไม่สะดวกเลยครับเอเจเลยออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนอกเซ็กซี่มากนะครับและพกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะ ก็ง่ายได้นะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแผ่งอนาคตสามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้นแต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็กจริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา สามถึงสนาทีแต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผิดไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา2ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัลและก็มีสติิฟิเคตหลายตัวนะครับผลิตภัณฑ์เอเจลทั้ง4ประเภทนะครับกลุ่มที่1ได้แก่เอเจลคอเอ็กโซมินอูมิกลุ่มที่2เอเจลแอคทีฟโปรโอมสลิมกลุ่มที่3เอเจลทรี เฟร็ h ส a ฮาร์ดแลและกลุ่มที่4 a ครับเอเจลบอดี้เอสเลสกินแคร์ครับกลุ่มที่1ได้แก่เอเจลคอเอ็กโซมินอูมิเอเจลเอ็กโซนะครับเป็นสารต้านอนุมูลสละ200ชนิดครับซึ่งเรารวมผลไม้ทั่วโลกนะครับ17อย่างมาไว้ในซองเจลนี้สองเดียวเมื่อสกัดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลสละถึง200ชนิดซึ่งเราไม่ต่อต้านความเสื่อมความชรากินแล้วจะดูเยาววัยน้าใสาตัวนี้สาวๆชอบมากครับ ตัวที่สองเอเจลูมิสกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อฟูคไยแดงสามารถเพิ่มภูมิต้านทานนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วยตัวที่3นะครับคือเอเจลมินนะครับตัวนี้มีแร่ธาตุ12ชนิดแล้วก็วิตามินอีก12ชนิดรวมอยู่ในซองสองเดียวรวมแล้ว24ิชนิดนะครับเมื่อกินแล้วจะทําให้เซลล์ของเราทํางานได้สดชื่นนะครับกระปี้กระเป๋าเรียวกว่าเป็น f u n c t i น n a l food คืออาหารที่ให้พลังงานและให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มของเอเจลแอคทีนะครับตัวแรกคือ a อเจลซ l ลินะฮะสามารถยับยั้งความาความอยากอาหารแล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไม่ให้เป็นไขมันสะสมตามใต้คางหน้าท้องต้นขาได้มากถึงประมาณ70%เลยทีเดียวนะครับตัวที่2ในกลุ่มนี้ก็คือ a อเจลโอ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทํางานตอนกลางวันแล้วยังต้องต่อตอนเย็นและยังบางคนต้องต่อลอ,อ,อนคืนอีกเพราะตัวนี้ให้พลังงานในช่วงบ่ายๆและให้สมาธิในการทํางานเราสามารถโฟกัสกับงานที่จําเป็นต้องทําด้วยตัวที่3ครับในกลุ่มน,นี้คือเอเจลโปรสร้างกล้ามเนื้อนะครับให้ดูมีสัดส,ส่วนที่สวยสวยงามนะครับเราไปถึงกลุ่มที่3าของเอเจลครับคือเอเจลฟรายกลุ่มน,นี้เน้นเฉพาะโรคเฉพาะเรื่องของอวัยวะต่างๆตัวแรกก็คือเอเจลฮาร์ด ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาดตัวที่สองครับในกลุ่มนี้คือเอเจลเฟล็กซ์นะครับตัวนี้เนี่ยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกโดยเพราะข้อเขา่านะครับโดยเพราะ,ะเรื่องของกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับตัวที่สามนะครับเอเจลแคลเสริมสร้างเนื้อกระดูกแข็งโครงสร้างนะครับเรื่องของกระดูกและฟันรวมถึงการทํางานหัวหัวใจและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย กลุ่มสุดท้ายครับคือ AJ AL Body a ดี l e s s s ลสกินแครครับตัวนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด7ชนิดและทั้งหมดเป็นเจลเบสซึ่งทำให้ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เป็นอย่างดีท่านจะเห็นผลหลังจากใช้เพียงไม่นานเลยนะครับ a อเจลเลยเป็นคำตอบของท่านในเรื่องของชะลอความเสื่อมถอยและเยาววัยลงมาทาให้สุขภาพยอดเยี่ยมนะครับอายุยืนด้วยความสุขนะครับฉะนั้นวันนี้เอเจลเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาหารเสริม